สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Black Canyon นะ Aeon 1นะครับกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ วันนี้เรามากินผัดไทยกัน เรามาลองกินผัดไทยกันนะครับ มาดูนะครับว่าผัดไทยที่กัมพูชาเนี่ย รสชาติเป็นไง มาแล้วครับผัดไทยของเรานะครับ ผัดไทยกุ้งสด มี มะนาวมาให้ มีผัก อันนี้ผักอะไร
กุ้ยช่าย
ปรุงเลยบีบก่อน เดี๋ยวลองชิมเส้นก่อนนะ ใช้ได้อ่ะ ยังไม่ปรุงอะไรก็อร่อย เดี๋ยวขอปรุงหน่อย ชอบแบบเผ็ดๆ เครื่องปรุงก็เหมือนเครื่องปรุงบ้านเราเลย ลองครับ ใช่ไหม ไข่ เต้าหู้ เครื่องเคียงก็ครบอยู่ เครื่องเคียงก็ครบอยู่นะ กุ้งนี่คือแบบ
สี่ตัว
นิ่มมาก ดึงมากครับแบบเด้งๆเลยไม่รู้เขาทำยังไง Black Canyon นะที่ Aeon 1
แล้วคนไทยนะ
อร่อยนะ เห็นมีไข่กระทะด้วยนะครับ น่ามาลองมาก เป็นอาหารเช้านะ ขอกินก่อน อันนี้เป็น ผัดไทยถาดนะครับ ก็จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะ โอ้โห สุดยอดนะ บนส้มตำนะครับ แล้วตรงกลางเป็น
กะเพรา
กะเพราไก่ แล้วก็ข้างล่างเป็น ผัดไทยนะครับ ผัดไทยถาด สุดยอดนะ ถ้ามากันหลายๆคนนี่ก็สั่งเป็นถาดเลยก็ได้นะ เมนูก็ หลากหลายเลยนะ นี่
เมื่อกี้เราไม่ได้ดูเล่มนี้เนาะ
ใช่ เมื่อกี้เราไม่ได้ดูเล่มนี้ อันนี้มีปลาด้วย ปลานึ่ง ไปครับ ไปดูร้านอื่นกัน